สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ต้องถือเป็นโอกาสอันดีนะครับคือเป็นวันนักข่าวก็ต้องถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับพวกเรานะครับที่ยังเหนียวแน่นแล้วก็รวมตัวกันได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ในนามของจังหวัดมุกดาหารในจังหวัดมุกดาหารรวมทั้งพี่น้องประชาชนอื่นๆด้วยได้รับรู้เรื่องราวของ การเกิดขึ้นในเรื่องต่างๆของจังหวัดมุกดาหารนะครับถ้าวันนี้เราปราศจากสื่อมวลชนเนี่ยผมคิดว่าการทำงานของเราโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยากมากนะครับและที่สำคัญก็คือพี่น้องสื่อมวลชนก็ยังสะท้อนเรื่องราวต่างๆที่เป็นความทุกข์ยากทุกข์ร้อนของประชาชนเนี่ยมาให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ทำให้ เกิดกระบวนการในการแก้ไขปัญหาเกิดกระบวนการในการพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ไม่ได้ ลดน้อยถอยลงไปแต่ว่ากระบวนการในการจัดการเรื่องของสื่อมวลชนเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามลักษณะของสื่อที่มีรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปแต่บทบาทของสื่อมวลชนก็ยังมีอยู่วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยเพื่อนข้าราชการทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับเรามีหน้าที่ในการทำงาน เราไม่มีความชำนาญเพียงพอที่จะไปทำงานการสื่อสารเหมือนกับพวกเราแม้ว่าบทบาทบางอย่างเนี่ยเราจะสามารถสื่อสารได้เองแต่ว่าต้องยอมรับว่าอาชีพใครอาชีพมันวันนี้บทบาทของสื่อมวลชนผมก็ฝากไว้นะครับว่าให้ช่วยกันคนละไม้ละมือในการที่จะสื่อสารให้กับ ส่วนราชการต่างๆหรือแม้กระทั่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนมุกดาหารเนี่ยที่เขาทำกิจกรรมอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากจะให้พวกเราได้ช่วยกระจายข่าวและสื่อสารแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ การสื่อสารสำคัญมากนะครับจะทำยังไงให้การสื่อสารนั้น สามารถที่จะไป ถึงเป้าหมายและมีความน่าสนใจผมคิดว่าประเด็นข่าวสำคัญการจับประเด็นในเรื่องราวต่างๆเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราจับประเด็นได้ผมคิดว่าเรื่องนั้นดังได้สื่อสารได้บอกให้โลกรับรู้ได้นะครับการทำงานมีทั้งบวกและลบผมกราบเรียนเลยนะครับถ้าเราจับประเด็นแม่น งานข่าวที่เป็นลักษณะเชิงบวกเราก็ทำให้ดังได้ไม่จำเป็นต้องไปข่าวที่ในเชิงลบนะครับอันนี้ก็กราบเรียนแต่ข่าวลบก็ทำได้แต่ว่าข่าวเชิงบวกก็สามารถที่จะทำได้ถ้าเราจับประเด็นแม่นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อ แชร์กันในกระบวนการในของเรื่องของสื่อสารมวลชนนะครับก็ ผมเองในส่วนตัวแล้วก็คิดว่าทางทีมงานที่ชัดเองก็เหมือนกันนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่รับราชการเนี่ยถ้าไม่มีสื่อมวลชนเนี่ยจะเดินทางมาไม่ถึงวันนี้นะครับแม้กระทั่งผลงานต่างๆที่เราทำทุกวันเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในส่วนกลางไม่มีทางจะรับรู้เราเรื่องราวของเราได้เลยถ้าไม่มีสื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวหรือสื่อสารไปถึงนะครับก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับทุกคนนะครับที่ได้ ช่วยกันในการพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับให้มีความ ก้าวหน้านะครับแล้วก็ อยาก ให้พวกเราได้ภาคภูมิใจใน ศักดิ์ศรีเกียรติยศ ในวิชาชีพของเราก็คือการเป็นนักสื่อสารมวลชนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนักข่าวทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะเขาก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนของมุกดาหารทุกท่านนะคะ เราก็เหมือนกับคนต่างถิ่นที่มา อยู่มุกดาหารก็เพิ่งมาได้3 เดือน 3 เดือนเหมือน3 ปีเนาะ ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะค่ะแล้วสื่อก็ สำคัญมากๆเพราะว่าตอนที่อยู่เชียงใหม่ก็คลุกคลีอยู่กับสื่อที่เชียงใหม่ตลอดตอนนี้ เชียงใหม่เขาบอกว่ามีแต่ข่าวมุกดาหารเขาก็ไม่เข้าใจ ค่ะก็ ซาบซึ้งใจนะคะที่นี่ก็เป็นบ้านของเราที่เราย้ายเข้ามา ถ้าสื่อ พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะผลักดันในเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เราก็รู้สึกอิ่มเอมแล้วก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ก็น่าอยู่เราก็อยากจะอยู่นานๆอยู่ต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณและก็ขอบคุณที่ มีสื่อที่ดีๆนะคะในพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร งานกาชาดที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จมาก ก็เกินเป้าด้วยซ้ำไปนะคะในแต่ละคืนก็เป็นเพราะพี่ๆที่ วนเวียนแวะเวียนกันมาแล้วก็ทำหน้าที่สื่อมวลชน ชวนคนมาซื้อของขอบคุณคนที่มาแล้วก็มอบรางวัลอะไรกันก็มีความสนุกสนานก็ขอให้ปีหน้าก็เป็นปีทองหรือว่าเป็นปีที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ สื่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ประกาศไปแล้วจริงๆผมก็อยู่ที่นี่มานานหลายรอบแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ทำเพื่อสังคมมุกดาหารนะบ้านผมก็เป็นถือเป็นคนที่นี่สร้างสรรค์พัฒนานะครับทุกคนก็ สื่อนะครับก็ช่วยสร้างสรรค์พัฒนาให้มุกดาหารนะครับผมเองกับผู้ว่าเนี่ยมาได้คนอะไรเขาเรียก DNA ตรงกันนะครับนักพัฒนาไปชวนกันเย็นๆไปเอาใบ license ไปเอา certificate นะครับเพื่อที่มาพัฒนาเรื่องของแพลตฟอร์มเรื่องของ smart city นะครับผมได้ไปในเรื่องของหลายเรื่องนะฮะในเรื่องของการที่จะทำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาพัฒนามุกดาหารเรานะตอนนี้ได้ทุนมาจากเกาหลีก็จะทำมุกดาหารนั่นแหละเป็น smart city แล้วก็ใน มุมของการรักษาความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาสู่ เราจะเข้าสู่ในโหมดของ เกิน 5G นะครับระบบ AI นะครับโดยท่านผู้ว่านะครับที่เป็นนักพัฒนา นะครับ รออีกมิติปี 66 นะครับ มุกดาหารเราอาจจะเป็นโมเดลของการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีมาในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชน และ ที่สำคัญคือผู้ว่ามีแนวคิดเรื่องของ Smart City ตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนแพลตฟอร์มนะครับเป็น Big Data ที่จะเข้ามาสู่มุกดาหารเราปี 66 นี้นะครับ อันนี้ก็นำเรียนทุกท่านนะครับว่าโดย ท่านเป็นนักพ่อเมืองนักพัฒนา ผมเองก็ได้มีเวเจอกัน ได้เป็นจังหวะพอดีที่มา match กันพอดีนะครับ ผมเองบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้บอกได้นำเรียนท่านทุกเรื่อง บางอย่างมันก็เป็นเรื่องของความลับบ้างนะใน มิติของงานตำรวจนะครับ ก็ บอกได้เลยว่าใจเราเนี่ยทุ่มเทอยู่แล้ว ผมเองก็ถือเป็นคนมุกดาหารกันนะครับขอบคุณทุกท่าน
ครับขอบคุณท่าน